สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับช่องสุปลูกผักพรวนดินจ้า มื้อนี้ก็อากาศก็ หนาวๆเย็นๆจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ ขนาดต้นกล้าสุ อยู่อั่น นี่จ้ะ กำแพงตรงนี้เนาะ นี่จะเป็นกำแพงหลังบ้านจ้าแล้วก็นี่ สุก็มีต้นกล้าผักหยังที่สุปลูกเรื่อยๆนี่จ้ะเพื่อนๆ แล้วมื้อนี้ก็จะมาอัปเดต อัน ต้น ไอ้ หมากทับทิมที่ว่าสุอันนี้เป็นหมากทับทิมสีแดงเด้อจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ที่ว่าสุอั่นเพาะเมล็ดแล้ว สุก็ได้อั่นเอาเม็ดเพิ่นน่ะเนาะ มาเพาะไว้แล้วเพิ่นก็เกิดแล้วสุก็ได้ ไอ้ย้ายกระถางให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ ที่ว่าสุเฮ็ดคลิปไป ย้ายกระถางให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะก็มาอัปเดตจ้ะมื้อนี้ ก็รู้สึกว่าเพิ่นจะซื่นอยู่จ้ะเพื่อนๆซื่นอยู่ งามอยู่จ้ะเพื่อนๆงามอยู่ นี่เนาะ ต้นนี้ กำลังจะเนี่ย นี่จ้ะ ได้ยินถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เนี่ย ต้นนี้เป็นงามอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆ ต้นหมากทับทิมจ้ะเพื่อนๆหมากทับทิม แล้วก็นี่ นี่จ้ะนี่กำลังเป็นต้นน้อยๆขึ้นมาเลย งามเลยจ้ะเพื่อนๆนั่นมีของแถมเห็นบ่นี่ นี่ละจากไอ เป็นการที่ว่าเอาดินเก่าผสมดินใหม่ปลูกปลูกผักเพาะเมล็ดผักนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นบ่ ไอ้ที่เราเคยเพาะไว้ยังบ่ถึงเวลาเพิ่นงอกเพิ่นก็งอกมาทีหลังนี่จ้ะ นี่คิดว่าจะเป็น ไอ้ หัวไชเท้าสีแดงนี่นี่เนาะนี่ เป็นสีแดงๆที่สุปลูกอยู่ในสวนจ้ะนี่จะเพื่อนๆก็เป็นประโยชน์ แล้วก็แสดงให้เรารู้ว่า ดินของเราบ่เสียจ้ะเพื่อนๆดินของเรายังใช้ได้อยู่ถึงจะเป็นดินเก่าดินใหม่อะ เอามาผสมกัน นี่จ้ะนี่เนาะจ้ะเนาะ ก็สามารถดินเก่าก็สามารถที่จะเอามาหมุนเวียนใช้ได้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะสุก็เฮ็ดประจำจ้ะบ่ถิ้มของแหม เอามา ผสมผสมใส่กันนะให้เพิ่นเป็น ดินดินหมักใส่ให้กันเป็นปุ๋ยจ้ะเพื่อนๆโอ้ สุรสอนต้นนี้เพิ่นละงามนี่นี่จ้ะเนาะ นี่จ้ะ ต้นหมากทับทิมจ้ะ แล้วเดี๋ยวมื้อนี้นะเพื่อนๆสุก็จะ พาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดของ ถั่วพูที่เราเอามาจากสวนของเรามื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะ ที่ว่าสุเก็บเมล็ดพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วมื้อนี้สุก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆ ดินนี่ก็ ก็เป็น ดินเก่าดินใหม่จ้ะเพื่อนๆดินเก่าดินใหม่ที่เราเอาผสมกัน ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวสุก็จะเอานี่ล่ะดินตรงนี้จ้ะ เพาะหมากถั่วพูบ่รู้ว่าเพิ่นจะงอกให้เราบ่หรือว่า ถ้าเพิ่นงอกขึ้นมาแล้วเพิ่นจะผ่านหน้าหนาว ความเย็นของอากาศได้บ่เราก็บ่รู้จ้ะ เดี๋ยวเพาะไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งจ้ะเพื่อนๆถ้า ถ้าเพิ่นงอกเพิ่นใหญ่ก็เอาไปปลูกจ้ะ เนาะเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งนี่จ้ะ เป็น เม็ดแก่ของถั่วพูจ้า จ้านี่จ้ะเพื่อนๆเป็นดินที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสุก็จะรดด้วย น้ำเปล่าจ้ะรดน้ำก่อนจึงเอา เมล็ดพันธุ์ผักของจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว รดน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเมล็ดพันธุ์ผักของเรานี่ลงไปปลูกจ้ะ รดด้วยน้ำธรรมดาจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่เลยเฮ็ดง่ายๆจ้ะ เนี่ยรดน้ำให้เปียกชุ่มก่อนจ้าดินที่เราเตรียมไว้นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆดินที่เราเตรียมไว้ก็รดน้ำให้เปียกชุ่มก่อน นี่จ้ะ เดี๋ยวรอให้น้ำยุบจักหน่อยก่อนนะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เนี่ย ให้น้ำเพิ่นซึมลงไปในดินจักหน่อยก่อนจ้ะเพื่อนๆแล้ว เราก็ เฮ็ดเป็นหลุม ที่พอที่เมล็ดของถั่วพูของเรานี่ จะบ่พ้นจากดินได้จ้ะ นี่เนาะเอา กบๆไปเลยจ้ะนี่เนาะ หลังจากที่รดแล้วเนี่ย นี่จ้ะเพื่อนๆนี่เรียบร้อยแล้ว ก็แค่ว่า บ่ให้เมล็ด ไอ้พันธุ์ผักของเราอั่น พ้นๆมา พ้นพ้นมาจากดินแค่นั้นแหละจ้ะเพื่อนๆกลบ ให้เพิ่นอยู่ในดินจ้ะบ่ได้ยาก เนาะ เดี๋ยวสุก็จะเฮ็ดคือกันหมดจ้ะ นี่ เอา นี่ เม็ดถั่วพูของเรา กบบ่ให้เพิ่นถูกลมถูกแดดจ้ะเพื่อนๆให้เพิ่นอยู่ในดินก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาเพาะเมล็ดจ้ะ เดี๋ยวถ้าซั้นเพิ่นก็จะฝ่อจ้ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดง่ายๆจ้ะ นี่ เดี๋ยวใส่ลงไปพร้อมกันเลยนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวหลังจากใส่เรียบร้อยหมดทุกกระถางเราก็จะรดด้วยน้ำเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เพียงแต่ว่าบ่ให้ ถ้าเราเพาะไว้จั่งซี้ เอาไว้ในที่รำไรแล้วก็รดด้วยรดน้ำ จะเช้าก็ได้ เย็นก็ได้จ้ะ ถ้ามีเวลาเนาะ แต่ว่าพวกสุส่วนมากสุจะรด รดน้ำผักสุจะรดตอนตอนเย็นจ้ะเพื่อนๆ ก็เอาที่ว่าสุเฮ็ดประจำเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดประจำนี่จ้ะ เดี๋ยวสุเฮ็ดคือกันบ่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เอาเมล็ดของถั่วพูของเรานี่ลงไปกลบในดินเรียบร้อยแล้วก็นี่เนาะ อย่าให้เมล็ดเพิ่นไอ้พ้นมาจากดินจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยกลบให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รดด้วยน้ำจ้ะ รดด้วยน้ำอีกรอบนึงจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ให้เพิ่นชุ่มชื้นจ้ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอาไว้ในที่ร่มจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรามามาคอยลุ้นกันจ้ะเพื่อนๆว่าเพิ่นจะงอกให้สุบ่จ้ะ นี่จ้ะก็เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ เป็นการเพาะหมากถั่วพูง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเดี๋ยวมาลุ้นนำสุจ้าว่าเพิ่นจะงอกให้สุบ่จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เพื่อนๆมารับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ